อย่าถ่ายก้นดิ
<laughs> ไปเร็วๆอันนี้อะไรเนี่ย
มันไม่ลื่น
จับไปก่อนนะอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่ง เอามือออกเอามือออกเอามือออกมือออก
บอยไม่เอาไม่เอา
เอามือออกไม่ได้ให้มันไหล ไปเอามือไม่เอามือออกเอามือออกอย่าจับ อย่า
เดี๋ยวถ้าแม่ลงนะแม่
ได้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 อย่าจับอย่าจับ อย่า อีกรอบอีกรอบไป
เดี๋ยวลงเองนะ
นี่ครั้งนี้นะฮะคุณพรพันธ์จะเป็นครั้งที่สองอย่าเอามือไปจับตรงขอบปล่อยตัวสไลด์ลงไปเลยแล้วก็กรี๊ดออกมาสุดเสียง <laughs> แล้วอะไรเนี่ยอุ้ย <laughs> ห้ามจับขอบพรพันธ์โอเค ดีห้ามจับขอบปล่อยให้ตัวนอนลงไปนอนลงไปนอนลงไปมันจะได้ไม่ติดนอนลงไปเอนตัวลงไปครับเอนตัวลงไป